โอ้ได้ตายก่อนเล็กหน่อยบ่ทัน
ผ้าก็เหลื่อมมืบมาบมืบมาบอยู่พี่น้อง เนาะอยู่ฝั่งนั่น พูนผ้าเหลื่อมพี่น้องจ๋า สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศบ้านสวนยามเย็นตอนนี้สองทุ่มกว่าพี่น้องเนาะ เนี่ย อ้าวสิพาเอาเมื่อไปใส่
ฝนตกพูดตรงนี้ผมเหลือมามา
สิพาเอาเมื่อไปใส่คือจะมาแต่เช้าพุ่น
ลากลับก่อน
เจสี
มาแต่เช้าไปข้าว
ผ้าเหลื่อมฝนสิตกค่ำเนาะผ้าเอาเมื่อ หลังจากที่กินข้าวแล้ว <laughs> ขนาดหมาก็นั่งเห่า เออ
สบายดีเด้อ
ดำนะ
ดำแล้วละทีเหมือน อย่าเอาด้วย
มาดำนา
ใส่หลายๆคันพ้นต้มอื่นมาใหม่เด้อ
ใส่ขาเทียมได้ดำ
เจสี กับสามีเพิ่น
อย่าปากอย่าปาก
เนาะ
อย่าปาก
นี่ กำลังรับประทานอารับประทานอาหารเย็นพี่น้องแต่ว่ากินแล้วละล่ะก็นั่งเว้านัวหัวมวนเอาพักกันยังเฮ็ดหยังทำ
สบายดีป้าลุง
ตอนนี้สองทุ่มพอดีพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็กินข้าวอยู่นี่ปกติก็กินข้าวอยู่นี่จักมื้อละสองมื้อสามมื้อบ่ สองมื้อ วันนี้อัน สาวันเพิ่นก็ตึกแหเอาปลาอยู่นี่แหละขึ้นมากินเนาะมาปิ้งมาย่าง แต่มื้อนี้ก็ทรงๆฝนสิตกอยู่เด้พี่น้องผ้าเหลืองเมื่อแมบเมื่อแมบผ้าห้องอยู่ นี่นะจ๊ะปลาก็บ่ได้ตัวใหญ่ดอกเนาะ เอาขึ้นมาจากโลสี่โล
สี่โลห้าขีดจ้ะ
สี่โลนะจ๊ะ
มาเด้อทุกคน
ย่างปลา
เอาขึ้นมาแล้วก็ปิ้งสดๆเลย
แต่ว่าปกติก็อยู่สระนี่บ่ได้เอาขึ้นมากินจักเทื่อเลยเป็นครั้งแรกเนาะ
<laughs> เอากินกองงู
บ่าวหมีขายให้สาวันโลละร้อยพี่น้องอืม สิได้ซื้ออาหารมาต่อ
จ้า
มื้อนี้ก็ออกมากินข้าวพี่เนาะ ย่างป่าสาวลอยยายรวยเบาอ่อยสาวแสง แล้วก็ครูสอนทำไออา ขนมปัง เจสีก็เมื่อแล้ว บรรยากาศก็บ่ฮ้อนบ่หนาวพี่น้องเนาะ อ้าวกินอิ่มเมื่อละติ กินอิ่มหมดแล้ว อย่าบอกนะกลับไปไปสอนอันเฮ็ดขนมตอนนี่น่ะ บ่ได้รับบ่ได้นอนพอดีเพิ่นสิกลับมื้ออื่น
เขาก็เฮ็ดเขาก็เขาก็ชอบเฮ็ดกับน้องมืออื่นนี่เนาะ มีออเดอร์วันอาทิตย์ ขนมออกเมื่อหอยเฮ็ดขนมไปขาย
เปิดจองได้แล้วบ่แสง
ยังยังยัง
สำหรับเมนูขนมปังยังนะจ๊ะ เปิดได้แต่ขนมเค้ก เมนูมื้อนี้ก็ปิ้งปลาตำบักหุ่งพี่น้อง หมดไปแล้ว
ปลาตัวใหญ่ แต่มันกรอบ
เพิ่นมาอันบัตรผ่านแดนชั่วคราวเนาะ กำหนดแค่สามมื้อมื้ออื่นก็ครบกำหนดแล้วกายบ่ได้เดี๋ยวโดนปรับ
มามาจ้าค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้ามากินข้าวแลงนำกันนะจ้า
อืม มาบ้านอำมาลาต้องกินอ่าน้ำเก๊กฮวย
จ้า น้ำเก๊กฮวยกับการ น้ำกาหัวขาด กาเสือหัวขาด
ไปอ่านมาเบอร์ เบอร์ยังวะ เบอร์เรา เบอร์ละ อ่านเบอร์ละ
แท้จริงเพิ่นอยู่ในอันเขมราฐเด้ ถ้าสิมาไกลๆก็คือมาตรงนี้อะแท้จริงบ่ได้ไกลบ่ได้ไกลเด้ขี่ลงไปสิบกว่านาทีนี่
เฮ้ยมาดูมง
ข้ามไปซุมข่อยไปตลาดฟังกับไปฟังนี่
ง่ายค่ะอำเภอบริเซียแพง
อืม เนาะ
เขมราฐ
ไปมาด่านน้อยก็ได้
ประมาณสิบโล
เขมราฐ
อันนี้เพิ่นข้ามตมฝั่งอันมุกดาหารสะหวันนะเขต
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมง
มื้ออื่น
อยู่อำเภอนี้มันอันนะ
มื้ออื่นก็สิได้ไปส่งเพิ่นอีก
ป่า
ถ้าพ้นตกนะพี่น้องบุญกระดำนานะคะพยักเมื่อกันย่างลัดทงเมื่อด้วยจ้า
อ้าว
จูงแขนกันเมื่อโลดแล้วก็ขี่มะพร้าวหาวลอยขามรถจ้า
ถ้าปิ่งไปไปเอา
อันนี้วางแผนไว้แล้วแม่นบ่ <laughs> คือสิเอาเพิ่นมาลอยแพแบบนี้หรือว่าเอาเพิ่นมาดำนาบ่ดำนาแล้วจังเมื่อบ่
ไปเฮ็ด
มันมีพี่น้องเด้
ไหนๆก็มาแล้วดำนาเสร็จค่อยเมียนะคะ
มื้ออื่นก็แล้วแล้วดำนาบ่มีน้ำเด้
อุ้ยน้ำแรงฝนที่ตก
แต่ว่ารอว่าลุ้นว่าฝนสิตกบ่ อันนี้ก็ฟ้าฮ้องมืดทึมๆอยู่เด้
คือบอกไฟแง่ด่าง ไม่ทำจูหรอก
หน้าฝนแต่บ่มีฝน เนาะ แห้งแล้งคัก ดำนาก็แบบ สูบน้ำ
โอ้ยผ้าเหลือง
ผ้าเหลื่อมแห้งอยู่เด้มื้อนี้ เนาะ
ยิ้มเลยสิ
เอา
แก้วเธอหน่อยอ่ะ
อะขนมเพิ่นเฮ็ดนี่ก็ขายบอกบ่แสงเอามาแจกนี่เหรอ
เอามาให้ซิม
เออเอามาให้เขาซิม นางเอามาอีกเด้อพี่น้อง
ประมาณจะกี่ สองขีด
คิดว่าเป็นละบ่จ้า
จากสองถุง
เป็นละบ่เฮ็ดน่ะ ที่เฮียนมาน่ะเป็นละบ่
เตามันทำบ่ได้ใจเลย
ปักเพปัก ปรุงปอกปรุงแปะผสมปอกผสมแปะเป็นบ่
โอ้ย
ปัญหาอยู่เตาอบ
มาสอนมาสอนมื้อนี้ไฟเพิ่นว่าไฟตก
เตามันบ่ได้
ว่ามันเป็นน้ำฝนน้ำฝนนี่เนาะ
ฮ้อนนะคนใส่ไฟหลายเนาะ
ไฟอยู่บ้านเฮานี่ไฟบ่ค่อยมาตรฐาน
มาหมอสาม มื้อนี้ดับบ่เฮือนนะ
เนาะ ไฟฟ้าแบบ บ่ค่อยโอเคพี่น้อง
หมอสามสิบมื้อนี้มา
ถ้ามันดับ
ถ้าบ้านใดใช้ไฟฟ้าหลายๆแน่ก็ไฟตก
มันเป็นน้ำ safety cut safety cut มันตัดเองมันของเราในเฮือนกับใส่ไฟลายแล้วมันตัด
เออคันใส่เกิดแล้วมันตัด
ปรับขึ้นไปอีก
ปรับขึ้นอีกเลย
ปรับ safety cut
ปาดผ่าห้องมาเลยเด้อ
ถ้าเจ้าสมมุติว่าเจ้าใส่เครื่องแล้วมันดับปุ๊บ
มันห้องอ้อมอยู่ผู้ใด เจ้าคือว่าปรับขึ้น
จะปรับขึ้นไปอีก safety cut เจ้า บ่แม่น
โอ้ยมันลั่นเอาอื่นได้
เจ้าฮู้จักเจ้า
น้ำกระบกพอสมควรพี่น้องนี่ น้ำนะบกลงแห้งปกติแล้วมันเต็มฟังพุ่นเด้ นี่นี่มันหอดการเพ ไดโวก็จนหอยต้องแรงอยู่เนี่ยปกติมันถ่วมเนาะ
หลบจากแมท
หลายเม็ดอยู่ประมาณสามเม็ด เอาผลลงเม็ดแล้วได้นี่
ตัวมันสิมีตัวมุนน่ะมันสิมี
พากันสูบน้ำดำนาเนาะนาลุงเนินแน่ นายายรุ่นแน่ บกพอสมควร นี่ปกติสิบ่ปานนี่เนาะ ผุนมันขึ้นฮอดป่าหญ้าพุ่นน่ะ น้ำ แต่ว่าน้ำใสพี่น้องเมื่อนั้นฝนตกลงมาแล้วน้ำมันเข้าสระ ตื่นมาเพราะว่าปลาตายขาดออกซิเจน มันนอกน้ำ น้ำฝนไหลเข้ามา เนาะ แต่ว่ามันตายมาหลายมื้อแล้ว สามสี่มื้อแล้ว ส่วนใหญ่เป็นปลาเข็งปลานิลก็ตายอยู่ก็บ่หลาย บรรยากาศดีพี่น้องเบิ่งแน่อัน ฟ้าเหลื่อมนะมืบแมบมืบแมบ บรรยากาศบ้านสวนก็สิได้ยินเสียงจิ้งหรีดจีซ้อนห้องเนาะ เบิ่งในสระนะ น้ำบกลงพอสมควร เรืออยู่ข้างล่างพุ่นน่ะ
สวดออกสวดออก
สุดว่ายน้ำมาหา อ่ะลงกระโดด
เอามันกระโดดกูแข่งกัน
ลงกระโดดน้ำดู
ร้อยมาจ้าอะไรร้อยใช่กูของเจ้าได้ค่ะ
ยืนโชว์บ่ อำมาลาสี่เดือนแล้ว
สุดใบหน้าไหม
มันบอกว่าสี่เดือนนี่ก็เสือแล้ว
อากาศก็ค่อนข้างร้อนเนาะ มันแบบ เงียบบ่มีลมเด้
ขึ้นกับไฟมัน ไฟเปิด เปิดแอร์ไฟแล้ว
มื้อนี้ก็พากันออกมากินข้าวอยู่นาเบิด
เวลาเขาจะใส่ไฟแห้งๆ ให้ปรับ พอ แต่เวลาเขาเขาบอกเขาบอกเวลาเขาสิจอดนั่นจอดนี่ยังสิกินไฟแห้งๆให้ปรับปรับที่ครับ
ตั้งแต่แค่แล้วแต่
ด้านหลังก็จะเป็นอ่า ไฮตะกร้าเนาะ เสียงจิ้งหรีดจีซ้อนห้องอยู่พี่น้อง แต่ว่าเขาไปไต่จิ้งหรีดได้เด้ ช่วงนี้จิ้งหรีดดำ ตะกร้าเมื่อกี้นี่ฝนปล่อยๆลงมา ผ้าห้องทั้งโซนพุ่นละ ผ้าเหลื่อมอยู่นะเห็นบ่แมบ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  มื้อนี้ก็ดำหน้ายายรุ่น ก็เลยพากันมากินข้าวอยู่นี่เนาะ ฝนสิตกบ่มื้ออื่น กินข้าวแล้วก็นั่ง เว้าเล่นเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ มื้ออื่นอำมาลาก็สิไปส่งแขกเนาะไปส่งพุ่นละอยู่สวรรค์เพิ่นขามมุก เพิ่นมาหาสาวแสง มาเล่นน้ำสาวแสงพอเคยอยู่น้ำกันอยู่ศูนย์ ปฏิบัติธรรม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปิดเป็นโรงงาน ขนมปังอยู่ อำเภอเขมราฐ จะกลับพรุ่งนี้เนาะ แต่ละมื้อก็มากินข้าวอยู่นี่ แต่ว่าเพิ่นนอนอยู่บ้านพุ่นแหละหยุดนอนอยู่น้ำแสง เพิ่นมาสองผัวเมียเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเดึกๆก็กลับแล้ว ขี่มอเตอร์ไซค์กลับ ไปนอนอยู่บ้าน แต่ว่าอยู่บ้านสวนก็มีแต่สาวสาววันเพิ่นนอนผู้เดียวเนาะ ผ้ายังเหลื่อมอยู่เด้ ฝั่งนั้นผ้าเหลื่อมฝ้าห้อง เริ่มเดึกแล้วพี่น้องสองทุ่มกว่า เดี๋ยวมาฮอดนี้บ่มีก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ไปแล้วพี่น้องเดี๋ยวฝนตก สบายดี เดี๋ยวรอลุ้นมื้ออื่นฝนสิตกบ่